นี่คือการขับรถไปต่างประเทศครั้งแรกของครอบครัวเรา และเราจะขับจากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาไปที่กัวลาลัมเปอร์ บนเขาเกนติ้ง ไปที่ยะโฮบารู และข้ามไปเที่ยวที่สิงคโปร์ และจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราเจอด่านตำรวจที่ประเทศมาเลเซีย และน้ำมันในทริปนี้เราเติมไปเท่าไหร่ มาดูกันในทริปนี้ที่เราขนานนามว่าทริปพิชิตสวนสนุก สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง My Review ช่องรีวิวมาจากใจนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวการเดินทางจากหาดใหญ่ไปมาเลเซีย แล้วก็ไปสิงคโปร์ แล้วก็กลับมาที่หาดใหญ่อีกรอบนะครับ วันนี้เราจะพารถคันนี้ เชฟโรเลตเทรลเบเซอร์เครื่อง 2.5 นะครับ ซึ่งก่อนจะเดินทางเข้ามาเลเซียเนี่ย อย่างแรกที่เราต้องไปทำนะครับ ก็คือไปทำประกันรถยนต์เข้าประเทศมาเลเซีย แล้วก็ทำนี่ครับ ทะเบียนรถภาษาอังกฤษเพื่อเข้ามาเลเซียนะครับ ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปดูกันเลยครับ
ไปค่ะ
วิธีพารถเข้าไปประเทศมาเลเซียเนี่ยนะครับ ก่อนอื่นต้องเริ่มที่ฝั่งไทยของเราก่อนนะครับ ฝั่งไทยของเราเนี่ยตรวจแค่พาสปอร์ตแล้วก็เขียนคำร้องขอใช้รถต่างประเทศนะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องเสียค่าธรรมเนียม 40 บาทนะครับ และก็อย่าลืมเตรียมปากกาไปเองด้วยนะครับ บางทีที่ตม.เนี่ยไม่มีให้ใช้ จากนั้นก็ขับรถเข้าไปที่ฝั่งมาเลเซียนะครับ ตรวจพาสปอร์ตทุกคนต้องลงจากรถ และขับรถเข้าไปอาจจะเจอด่านเขาอาจจะให้เราเนี่ยเปิดกระเป๋าให้ดูนิดหน่อยพอเป็นพิธี จากนั้นก็สามารถขับรถเข้าไปเที่ยวได้เลยครับ และนี่ก็คือการผ่านด่านเข้ามาเลเซียไม่ยากเนาะไม่ได้ใช้ใบรับรองแพทย์อะไรเลยนะครับ
ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะวันนี้เราเข้ามาวันที่
คราวนี้จะเข้ามาง่าย
10 ตุลาคม 2565
ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เข้ามามาเลเซียก็จะง่ายพอสมควรนะครับ แล้วก็ขับรถมาเลยตามทางป้ายก็ดูง่ายครับ
อืม
ถนนก็อาจจะแคบๆนิดนึง ก็ทำตามกฎจราจรเขานิดนึงเขาบอกว่าห้ามเกิน 90 ก็อย่าเกินแล้วกันไม่ใช่บ้านเราอะเนาะ
อ่า
นี่ก็ครั้งแรกเหมือนกันที่เราขับมานะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นทางด่วน มีข้อมูลว่าการขึ้นทางด่วนเนี่ยนะฮะเราจะต้องชิดซ้ายสุดเพราะว่าเราไม่มี
เข้าเลน ซ้ายสุด
touch and go
อ่า
ใบจ่ายทางด่วนนะฮะเราก็จ่ายเงินสดไป เดี๋ยวเป็นอย่างไรก็จะมาถ่ายให้ดูเนาะ
อืม
ตอนนี้เดี๋ยวขอขับรถไปหาที่เติมน้ำมันก่อน และเดี๋ยวเวลาเติมน้ำมันก็จะ
โอเค
มารีวิวถ่ายคลิปให้ดูว่าเอ้ยเติมยังไง
โอเค
นะครับ เคล็ดไม่ลับของการหาปั๊มเติมน้ำมันในประเทศมาเลเซียเนี่ยนะครับ เมื่อเราผ่านด่านที่สะเดามาแล้วเนี่ย อย่าเข้าปั๊มใกล้ๆครับ ราคาน้ำมันเนี่ยจะไม่ต่างจากไทยมาก อาจจะถูกกว่าไทยประมาณ 2-3 บาทต่อลิตรนะครับ ให้เราขับเข้ามาสัก 50-60 กิโลเมตร หรือ 100 กิโลเมตรเลยนะครับ แล้วค่อยเข้าปั๊ม ถ้าเราทำแบบนี้ผมการันตีได้เลยครับว่าเราจะได้ราคาน้ำมันเท่ากับที่คนมาเลเซียได้ใช้อย่างแน่นอนครับ
เป็นเด็กปั๊มนะคะวันนี้ <laughs>
เขินๆก็ไม่ให้เกิน 43 ริงกิตนะครับ ก็คือ 20 ลิตรนั่นเอง
เพราะว่ากลัวว่า
เราจะเอาไปขาย ต่อไปจะเป็นเรื่องของการจ่ายค่าทางด่วนที่ประเทศมาเลเซียนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ได้มีบัตร Touch and Go มาด้วยแล้วก็ให้เราเนี่ยขับรถเข้าช่องซ้ายสุดนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่อยู่เพื่อรับเป็นเงินสด อย่าเข้าช่องอื่นเด็ดขาดไม่งั้นจ่ายไม่ได้นะครับ อีกหนึ่งเกร็ดความรู้ของทางด่วนประเทศมาเลเซียนะครับ เราจะเห็นได้ว่าจะมีตู้โทรศัพท์เนาะ อันนี้โทรฟรี ให้เราได้แจ้งเหตุถ้าเกิดว่ามีอุบัติเหตุ หรือว่ารถเสียนะครับ เราสามารถแจ้งเหตุได้ เดี๋ยวก็จะมี ถ่ายคลิปมาสักพักหนึ่งแล้วลืมไปเลยว่ายังไม่ได้สรุปค่าใช้จ่ายนะครับ สรุปแล้วก็คือว่าการเข้ามาในมาเลเซียวันนี้เนี่ยเราเติมน้ำมันที่ปั๊มแรกเนี่ยไป 43 ริงกิตมาเลเซียนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันที่ปั๊มที่2นะครับ 50 ริงกิตมาเลเซีย ค่าทางด่วนเนี่ยเราเสียไป 2 ด่านแล้วนะครับ ด่านแรกก็คือด่านที่ใกล้ๆกับด่านสะเดาของเรานะครับ ตรงนั้นเนี่ยเสียไป1ริงกิต35 เซนนะครับ แล้วก็ด่านที่2เนี่ยก็เข้ามาอีกสักระยะหนึ่งก็ต้องเสียไปอีก 10 ริงกิตมาเลเซียนะครับ
ตอนนี้เป็นไงคะพ่อกรณ์
รถติดนะฮะ ก็คือว่า ตั้งแต่เข้าอิโปเนาะ
เออ
แถวๆรัฐเปรักเนี่ยรถก็จะติดบนทางด่วนนะครับ อันนี้ก็ติดพอสมควรกัน ซึ่งคาดว่าข้างหน้าน่าจะมีอุบัติเหตุนะครับ
น่าจะมีอุบัติเหตุเมื่อกี้เห็นรถพยาบาล
เพราะว่ามีรถพยาบาลเนาะแล้วก็รถที่เขามีไม้กั้นเนี่ย
อ่า
ก็ขับไปแล้ว ก็เตือนสติเนาะไม่ว่าจะอยู่ที่ประเทศเราหรือประเทศคนอื่น การขับรถต้องมีสติ อย่าประมาทนะครับ แล้วก็เคารพกฎจราจร
อืม
นะครับ คือทางมาที่เนี่ยโอเคไม่น่ากลัวก็จริงที่บอกครับว่าถ้าจะขับรถมาเที่ยวที่นี่นะ
อืม
ขอแบบมีสติ อย่าประมาทแล้วก็ไม่ต้องขับรถเร็วเกินนะครับ เราเนี่ยขับจากหาดใหญ่ใช่ไหมไปกรุงเทพหรือว่าไปหัวหินบ่อยๆนะครับ
อืม
ที่นี่จะเป็นการขับที่ชิลๆกว่าประเทศไทยเยอะ นะฮะเพราะฉะนั้นก็ ถ้าจะมาเที่ยวเนาะ ดูแลตัวเองให้ดีด้วยนะครับ เราใช้เวลาในการขับรถจากหาดใหญ่มาถึงกัวลาลัมเปอร์เนี่ยประมาณ 7 ชั่วโมง เพราะว่ามีรถติดอยู่ด้วยนะครับ และเสียค่าทางด่วนเพิ่มไปอีก 37 ริงกิตมาเลเซีย มาถึงที่กัวลาลัมเปอร์เนี่ยก็ช่วงเย็นแล้ว ตอนแรกเนี่ยนะครับก็กลัวว่ารถจะติดมากๆ เพราะว่ามาถึงช่วงเย็นแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นช่วงที่เลิกงานของคนมาเลเซียนะครับ รถจะต้องติดเหมือนในกรุงเทพของเราแน่ๆ แต่มาถึงแล้ว เฮ้ย รถไม่ติดเลย ขับในกัวลาลัมเปอร์เนี่ยขับง่ายมากนะครับ หลังจากนั้นเราก็ได้เข้าโรงแรมที่เราจองมาในแอป Agoda ในราคาคืนละ 1,600 บาทนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมแล้วนะครับ เดี๋ยวพอขึ้นไปบนห้องได้แล้วเนี่ย ผมจะพารีวิวห้องนะครับ
ตอนนี้เราได้ห้องแล้วนะคะ หลังจาก <laughs> นั่งรออยู่ 30 นาที พูดถึงที่จอดรถก่อน เราเอารถมา
เราเอารถมานะครับ ก็ไม่มีบัตร Touch and Go ที่จอดรถคืนละ 10 ริงกิตก็ 81 บาท
ริงกิต
ก็ถือว่าโอเคนะ คืนละ 1,600 กว่าบาท
2 คืน
2 คืน นะครับ แล้วเราก็มีวิว
โอ้ยวิวตึกแฝดอยู่นะ
วิวตึกแฝด
โอ้
หลังจากที่เข้าที่พักเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ได้เดินทางไปเที่ยว โดยจุดหมายปลายทางของเราก็อยู่ที่ตึกแฝดนั่นแหละครับ หรือว่าตึกเปโตรนัสทาวเวอร์นะครับ เราไม่พารถไปเพราะว่าการหาที่จอดรถในมาเลเซียเนี่ยมันค่อนข้างยุ่งยาก ก็เลยเลือกที่จะนั่ง Grab ไปนะครับ นั่ง Grab จากโรงแรมเราไปจนถึงที่เปโตรนัสทาวเวอร์เนี่ยราคาแค่ 10 ริงกิตมาเลเซียเท่านั้น ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่หน้าตึกแฝดเรียบร้อยแล้วเนาะก็ที่นี่ก็จะเห็นว่าโอ้โหคนมาเยอะมากครับ
ใช่ คนเยอะมาแบบเยอะมาก
เราก็ได้รูปแล้วเนาะ
แล้วก็รายได้พิเศษของคนแถวนี้ก็คือ
รับจ้างถ่ายรูป
รับจ้างถ่ายรูป
พ่อกรถามมาแล้วก็คือว่า 5 รูป 20 ริงกิตก็ประมาณ
20 2
160 บาท
8 2 16
จริงๆโอเค แต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็ได้
เราถ่ายเองก็ได้
เราถ่ายเองก็ได้นะครับ และเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินเนาะ เสร็จจากถ่ายรูปที่ตึกเปโตรนัสทาวเวอร์แล้วเนี่ยนะครับ เราก็เดินไปอีกประมาณกิโลกว่าๆ เพื่อไปหาของกินที่สตรีทฟู้ดแถวๆนั้นนะครับ ต้องยอมรับกันตรงๆว่าค่าอาหารที่ประเทศมาเลเซียเนี่ยแพงกว่าที่ประเทศไทยเกือบ 1 เท่าตัวเลย เอาเป็นว่าถ้าเป็นสตรีทฟู้ดแถวๆกรุงเทพเนี่ยนะครับ เราอาจจะหาได้ในราคา 60 บ้าง 70 บ้าง แต่ที่มาเลเซียเนี่ยก็จะปาไปถึง 120 ถึง 180 บาทประมาณนั้นเลยนะครับ เรามาถึงตลาดแล้วเนาะก็ขอกินก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวก็กินเสร็จก็จะไปที่ ทาวเวอร์อีกทีเพราะตอนนี้ก็เปิดไฟแล้ว
เปิดไฟสว่างแล้ว
หลังจากนั้นก็คงจะกลับ
โรงแรมก่อน
โรงแรม
เพราะว่าวันนี้เดินทางทั้งวันเหนื่อย
วันนี้เดินทางทั้งวันเหนื่อย แล้วเดี๋ยวเราจะมาสรุปค่าใช้จ่ายให้ฟังเนาะไปที่โรงแรมกันนะครับ
เอาละค่ะทุกคนวันนี้เช้าวันที่2ในมาเลเซียนะคะ ตอนนี้เรายังอยู่กันที่กัวลาลัมเปอร์เนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวเกนติ้งแล้วก็เที่ยวแถบๆในเมืองกัวลาลัมเปอร์นะคะ เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ
ตื่นมาช่วงเช้านะครับ เราก็ตื่นสายนิดหน่อยออกจากโรงแรมแล้วก็ไปเติมน้ำมันอีก 50 ริงกิตนะครับ หลังจากนั้นก็ขับชมเมืองครับ ชมสถานที่สวยๆ งามๆในเมืองนิดหน่อย แล้วก็ขับรถขึ้นไปบนเกนติ้งเลยนะครับ
มาเลเซียเนี่ยไม่มีบัตร Touch and Go นี่ลำบากหน่อยนะถ้าพารถมาเพราะว่าเวลาเข้าจอดรถในโรงแรมหรือตามที่จอดรถจุดต่างๆ
ใช้ชีวิตลำบากใช่
มันต้องใช้บัตรทัชเท่านั้นนะคะ ซึ่งเราไม่มีบัตรเมื่อวานก็เกือบจะไม่ได้จอดที่โรงแรมไป ต้องให้ทางโรงแรมทำบัตรให้ 6.0
โอเค
6 ริงกิตนะคะตรงนี้
6ริง การขับรถไปเกนติ้งเนี่ยตอนแรกเราก็กังวลเหมือนกันว่าทางมันชันไหมทางมันน่ากลัวไหมแต่พอขับไปแล้วจริงๆเนี่ยทางมันไม่ได้ชันขนาดนั้นนะครับ ถ้าเราขับขึ้นเขาค้อได้ ก็ขับไปเกนติ้งได้สบายเลยนะครับ จากนั้นพอเราถึงที่อาวาน่าสกายวอล์กนะครับ เราก็พารถเนี่ยเข้าไปจอดที่ในอาคารจอดรถ ขึ้นไปบนอาวาน่าสกายวอล์กเลยเนี่ยมันจะเป็นเหมือนห้างเลยครับ มีช็อปขายของ มี food court มีของเล่นเด็กๆนะครับ แต่ว่าเป้าหมายของเราเนี่ยไม่ได้มาช็อปหรือว่ามาซื้อของตรงนั้น เราจะไปขึ้นกระเช้าลอยฟ้าเพื่อขึ้นไปบนเกนติ้งนะครับ ที่นี่เนี่ยจะเปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึง 5 ทุ่มในเวลามาเลเซียนะครับ อัตราค่าตั๋วเนี่ยถ้าไปกลับนะครับคนละ 18 ริงกิต แต่ถ้าขาไปขาเดียวเนี่ยก็จะคนละ 10 ริงกิตนะครับ แต่ราคาจะต่างกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราขึ้นเป็นแบบกระจกแก้ว ซึ่งบอกตรงๆว่าผมไม่ขึ้นแน่นอน เพราะว่ามันหวาดเสียวนะครับ
นี่นะคะ เราซื้อแบบ standard มา เราก็เข้าช่อง standard เนาะ ใครซื้อแบบ express ก็เข้าให้ express ตั๋วเนี่ยนะคะ ถ้าใครซื้อแบบไปกลับเนาะ ต้องเก็บเอาไว้ด้วยนะคะ อย่าเพิ่งทิ้ง ไม่งั้นจะได้ไม่ได้กลับนะ
เดี๋ยวเก็บเข้าไปด้วยนะเจ
ได้ นี่เข้ามาแล้ว เช็คอิน ขึ้นเลยขึ้นเลยเร็วเร็วเร็ว มันต้องเร็วนะคะ ไม่เร็วไม่ได้เนาะ
โอ้ถ้าเป็นการ์ดเยอะไป
เสียว
โชคดีไม่เอาการ์ด นั่นเห็นไหมวัดจีนจะมีข้างบน ตรงนั้นเป็นจุดแวะได้แต่เราจะไม่แวะ
อ๋อ
เราจะขึ้นไปข้างบนเลยมันเสียเวลา คือถ้าขึ้นมาก็ต้องแบบวู้ว้าว
เร็วๆหันหน้ามาวัดจีนตรงนี้สวยเร็วๆเร็วๆวัดจีน
อ๋อวัดจีน เรานั่งกระเช้าไปจนถึงเกนติ้งนะครับ ตอนแรกเนี่ยเรากะว่าจะเข้าไปที่สวนสนุกสกายเวิลด์ครับ แต่ว่าเรามีเวลาอยู่บนเกนติ้งเนี่ย 3 ชั่วโมงเท่านั้น แล้วก็ค่าเข้าสกายเวิลด์เนี่ยมันคนละ 1,800 บาทนะครับ คำนวณแล้วเวลาแค่ 2 ชั่วโมงกับพื้นที่ขนาดนี้เราไม่น่าจะเล่นแล้วคุ้มนะครับ ก็เลยคิดว่าไว้คราวหน้าดีกว่าจะได้มานอนบนเกนติ้งแล้วก็เข้าเล่นที่สวนสนุกสกายเวิลด์นะครับ จากนั้นเราก็ไปหาอะไรกินที่เกนติ้งแล้วก็ลงกลับไปนอนที่โรงแรมเดิมในกัวลาลัมเปอร์ครับ ไปถึงกัวลาลัมเปอร์แล้วตอนแรก plan เที่ยวของเราเนี่ยเยอะมากนะครับ จะไปตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น แต่ปรากฏว่าพอลงไปถึงที่โรงแรมแล้ว ฝนตกฮะ ก็เลยไม่ได้ไปไหน เพราะว่าพาลูกตัวเล็กๆไปด้วยนะครับ มันไม่สะดวก เราก็เลยไปหาของกินที่ KFC นิดหน่อยแล้วกลับมานอนที่โรงแรมเพื่อเตรียมตัวจะขับรถต่อไปที่ยะโฮบารูในวันรุ่งเช้าครับ
วันนี้นะคะในเมืองกัวลาลัมเปอร์เนี่ยรถติดเนาะเช้านี้พ่อกร
ใช่ครับ
เพราะว่า
ฝนมันตก
ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เราจะออกเดินทางตอนนี้จากกัวลาลัมเปอร์นะคะ ไปที่จังหวัดยะโฮ
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นที่ตั้งของเลโกแลนด์
เลโกแลนด์ครับ
แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยถ้าหากว่าไม่มีอะไรผิดพลาด เราจะข้ามไปที่สิงคโปร์นะคะ ไม่รู้ว่าจะข้ามไปได้ไหมเนาะ
ใช่ใช่
ต้องดูก่อน
การเดินทางไปยะโฮบารูจากกัวลาลัมเปอร์ของเรานั้นนะครับ เราแวะปั๊มเติมน้ำมันไป 70 ริงกิตนะครับ หลังจากนั้นก็ขับรถไป แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันว่าจะเจอก็เกิดขึ้น ตั้งแต่ขับรถมาในมาเลเซียนะครับ เราเจอด่านนี้ด่านแรก <laughs> ซึ่งจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับ
เขาน่าจะถามว่าไปไหนแหละมั้ง
เตรียมเอกสารกันเลยทีนี้
เอกสารอยู่ในกระเป๋าข้างหลังอีก
เดี๋ยวเขาถ้าเขาถามก็ค่อยเอาให้ดู
ของเรานี่น่าจะโดนแหละเดี๋ยว เอารถกระจกรถกระจก
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Where you from?
From Thailand, from KL,
ไทยแลนด์
KL.
and we want to go Legoland.
Legoland.
Yes,
Oh, holidays.
Yes.
yes, holiday.
<laughs> Thank you.
Thank you. โอเคนะครับ ก็คือว่าเขาเหมือนจะมีรถเป้าหมายแล้วก็คนขับก็จะแบบว่า
ค้นรถอ่ะเออ
ส่วนมากจะเป็นรถตู้นะครับ หลังจากที่ผ่านด่านตำรวจแล้วความวุ่นวายของพี่กับน้องที่เขาทะเลาะกันอยู่ด้านหลังแล้วเนี่ยนะครับ เราขับรถจากกัวลาลัมเปอร์มายะโฮบารู เสียค่าทางด่วนอีก 37 ริงกิต แล้วก็เข้าไปเสียค่าทางด่วนถนนด้านในอีก 3 ริงกิตนะครับ แล้วเราก็เดินทางไปถึงโรงแรมที่เราจองผ่าน Agoda คืนละประมาณ 1,200 บาท เราจองที่นี่ 2 คืนเพื่อเข้าไปเล่นเลโก้แลนด์นะครับแต่พอไปถึงเลโก้แลนด์แล้วเนี่ยวันนั้นมันเป็นวันพุธนะครับ เรากะว่าจะเข้าไปเล่นในวันนั้นแหละ แล้ววันรุ่งขึ้นเนี่ยจะไปสิงคโปร์ แต่ว่าวันนั้นเนี่ย theme park ของเลโก้แลนด์มันปิดนะครับ ก็เลยทำให้เราต้องเปลี่ยนแผนเข้าเลโก้แลนด์วันพรุ่งนี้ และวันนี้เราก็เลยได้เข้าไปเที่ยวในเมืองยะโฮบารู หาของกินแล้วก็กลับไปนอนที่โรงแรมนะครับ เช้าวันที่ 4 ของวันเดินทางนะครับ เราเข้าไปในไชน่าทาวน์ที่เมืองยะโฮบารูเพื่อหาของกินนะครับ ซึ่งก็ของกินน่ากินเลยทีเดียวนะครับ หลังจากกินข้าวเสร็จเราก็ไปถ่ายรูปในถนน street art แถวๆนั้นนะครับ เสร็จจากตรงนี้เราก็ขับรถไปจอดที่โรงแรมและเดินเข้าไปในเลโก้แลนด์ซึ่งก็เป็นเวลาที่เด็กๆรอคอยนะครับ วันนั้นเนี่ยเล่นกันอย่างสุดเหวี่ยงเลยในเลโก้แลนด์
เป็นไงบ้าง
รอบแรกก็ตอนลืมตาใช่ไหมรอบสองตอนหลับตา
เออ
ตามละ สำหรับค่าเข้าเลโก้แลนด์นะครับ ผู้ใหญ่เนี่ยคนละ 199 ริงกิต เด็กคนละ 157 ริงกิตนะครับ เล่นจากเลโก้แลนด์นี่ก็เหนื่อยพอสมควรนะครับ คืนนั้นเราก็กลับไปนอนที่โรงแรมเร็วหน่อยนะครับ แล้วก็ไม่ออกไปไหนจนรุ่งเช้าของอีกวัน วันนี้ก็ตื่นแต่เช้านะครับ เราจะเดินทางเข้าสิงคโปร์
อ่า
ด้วยรถไฟนะ แต่ว่าขากลับเนี่ยเราจะกลับด้วยรถบัสนะครับ
ใช่ใช่
วันนี้ก็คาดว่าจะไปเที่ยว Universal ตอนนี้ไปหาที่จอดรถก่อน เดี๋ยวจะมารีวิวที่จอดรถแบบละเอียดเลยว่า เราข้ามจากยะโฮจอดรถที่นี่ แล้วก็
อืม
ข้ามไปที่โน่นเนี่ยมันลำบากมากไหม ค่าจอดรถเท่าท่าไหร่นะครับ
อืม
อ่ะไป วันที่5เนี่ยนะครับเราได้เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมแต่เช้าเพื่อจะเดินทางไปสิงคโปร์นะครับวิธีการเดินทางของเราเนี่ยก็คือว่าจอดรถทิ้งไว้ที่ยะโฮบารูแล้วก็ข้ามไปสิงคโปร์ด้วยรถไฟกลับมาด้วยรถบัสนะครับแล้วรถของเราเนี่ยก็จอดทิ้งไว้ค่าบริการการจอดเนี่ยก็คือวันละ10 ริงกิตนะครับการเดินทางไปสิงคโปร์ในวันนั้นเนี่ยด้วยความที่เราต้องพาลูกด้วยอะไรด้วยนะครับมันก็ค่อนข้างยุ่งยากหน่อยๆเดี๋ยวคลิปเดินทางจากยะโฮไปสิงคโปร์อย่างละเอียดเนี่ยผมจะทำแยกมาอีกทีนะครับเราเดินทางไปด้วยรถไฟนะครับก็เข้าเกตไปแล้วก็ไปที่ตม.มาเลเซียเขาก็ตรวจพาสปอร์ตของเราเสร็จจากนั้นเราก็นั่งรถไฟข้ามไปฝั่งสิงคโปร์นะครับลงรถไฟในฝั่งสิงคโปร์เนี่ยก็เข้าไปที่ด่านตม.เหมือนกันเขาจะตรวจพาสปอร์ตของเราและที่สำคัญก็คือเขาจะตรวจใบฉีดวัคซีนของเรานะครับซึ่งวันนั้นเนี่ยน้อง JK ลูกสาวคนเล็กของเราเนี่ยเขาไม่ตรวจใบฉีดวัคซีนแต่ดีเจลูกชายคนโตซึ่งอายุ 11 ขวบเนี่ยนะครับเขาก็ถามหาใบฉีดวัคซีนเราเตรียมไปแล้วก็ไม่มีปัญหานะครับก็ยื่นใบฉีดวัคซีนให้เขาไปจากนั้นเราก็นั่งรถบัสนะครับจากวูดแลนด์เข้าไปที่สถานีรถไฟฟ้าในสิงคโปร์นะครับแลกเงินซื้อซิมตรงนั้นแล้วก็นั่งรถไปที่เมอร์ไลออนเพื่อถ่ายรูปนะครับที่นี่เนี่ยครับก็ถือว่าเป็นที่ครั้งแรกของแม่ไม้พี่ดีเจน้อง JK ด้วยนะครับพ่อกรเคยมาแล้วครั้งหนึ่งตอนมาโครงการเรือเยาวชนเอเชียอาคเนย์เนาะก็ นี่ครับเมอร์ไลออนโรงแรมเรือ นะครับแล้วก็สถานที่ต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับดันด้นมาจนถึงจนได้นะครับเอาล่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะไปที่ Universal กันต่อนะครับ
เย้
ไป
อ่า
เสร็จจากถ่ายรูปที่เมอร์ไลออนแล้วเราก็มุ่งหน้าตรงไปที่ Universal สิงคโปร์เลยครับหลังจากที่ดันด้นคำทางมานู่นนี่นั่นนะครับเราก็มาถึงที่ Universal กันเรียบร้อยแล้วนะครับอยากจะบอกว่ามาเถอะ มันโอ้โห
มันไม่ลำบากต้องหลายต่อเนาะ
ไม่ถ้าเกิดว่าเราไม่พาลูกมาไม่เป็นไรเลยไปถึง
เออ
Universal สิงคโปร์ด้วยความทุลักทุเลนะครับแล้วเราก็ไปซื้อตั๋วเข้าสวนสนุก Universal จำไม่ได้แล้วว่าคนละเท่าไหร่แต่จำได้ว่าทั้งหมดเนี่ย223 US สิงคโปร์นะครับซึ่งก็ราคาเอาเรื่องเลยเหมือนกันเข้าไปเล่นสวนสนุกที่ Universal สิงคโปร์เนี่ยต้องยอมรับกันจริงๆว่าสวยงามมากนะครับแล้ววันนั้นเนี่ยคนไทยเยอะมาก <laughs> นึกว่าอยู่เชียงใหม่ครับแต่ก็ดีครับที่นี่เป็นที่ที่ลูกเราสนุกมากเราอยู่ประมาณ4ชั่วโมงนะครับก็กลับไปที่วูดแลนด์แล้วก็นั่งรถบัสกลับไปที่ยะโฮบารูตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่ ขาเข้า Immigration ของ
มาเลเซีย
มาเลเซียที่ด่านยะโฮแล้วนะครับผ่านด่านนี้ไปได้เราก็จะ กลับไปเอารถแล้วก็ขับ กลับไปอีโป ทันไหมเนี่ย เราไปถึงที่มาเลเซียเนี่ยประมาณเกือบ1ทุ่มแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็ได้เติมน้ำมันอีก 100 ริงกิตมาเลเซียครับเพื่อที่จะขับรถไปที่อีโปรัฐเปรักนะครับซึ่งไกลจากยะโฮบารูเนี่ยประมาณ 500 กิโลเมตรนะครับหลังจากนั้นนะครับก่อนจะถึงอีโปเนี่ยน้ำมันก็เกือบหมดแล้วเราก็เติมมาอีก 50 ริงกิตนะครับคืนนั้นเนี่ยเราถึงโรงแรมประมาณตีหนึ่งนะครับเรียกได้ว่าก็เหนื่อยล้ากันพอสมควร หลังจากที่เมื่อคืนเราขับรถจากยะโฮรวดเดียวมาจนถึงอีโปเนี่ยนะครับ วันนี้เราก็นอนกันเต็มอิ่มแล้ว
อืม
แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่ Kellie Castle นะครับ หรือว่าปราสาทของเคลลี่นั่นเอง ซึ่งจะเป็นปราสาททรงสกอตแลนด์ที่อยู่ในหุบเขา ซึ่งเขามาทำไร่อยู่ที่นั่นอ่านข้อมูลคร่าวๆมานะ เดี๋ยวจะเป็นอย่างไรเราไปดูกันนะครับ และวันสุดท้ายของการอยู่ที่มาเลเซียนะครับ เรามาที่ Kellie Castle นะครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยบอกไว้เลยว่าสวยงามมากนะครับ ก่อนมาเนี่ยเราทุกคนเห็นว้าวสวยนะครับ แต่มาจริง ๆ แล้วเฮ้ยหลอนนะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นปราสาทผีสิงเลยนะครับ แล้วก็ในช่วงฮาโลวีนเนี่ยนะครับมีล่าท้าผีที่ Kellie Castle ด้วยนะครับ ซึ่งที่นี่ค่าเข้าชมนะครับรวมค่าจอดรถด้วยเนี่ยก็เป็น 30 ริงกิตมาเลเซียครับ จากนั้นเราออกจากที่นี่แล้วก็ไปไร่ชาแล้วก็เป็นไร่ที่ทำไม้กฤษณานะครับ ซึ่งที่นี่ก็เป็นไร่ที่มีชื่อเสียงนะครับ มีทัวร์มาลงเยอะแยะมากมาย เสร็จจากตรงนี้ปั๊บเราก็ขับรถจากอีโป รัฐเปรัก แวะเติมน้ำมันอีก 2 รอบนะครับ ก็คือเติม 50 ริงกิตกับ 80 ริงกิต เพื่อเอาน้ำมันที่เหลือเนี่ยมาใช้ในประเทศไทยด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็ขับรถกลับมาที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาถึงบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่ประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะสรุปรวบยอดคร่าวๆอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าการจะเข้าไปมาเลเซียเนี่ยอย่างแรกต้องทำประกันรถ ต้องทำป้ายทะเบียน ต้องทำป้ายวงกลมนะครับ ก็รวมเบ็ดเสร็จวันนั้นเราทำไปประมาณราคา 1,800 บาท ป้ายทะเบียนเขาคิดฝั่งละ 100 นะ เป็นสติกเกอร์นะครับ แล้วก็หลายๆคนกำลังรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันจะต้องลอกฟิล์ม ต้องเปลี่ยนฟิล์มหรือเปล่า ตอนแรกเรากังวลแบบนั้นนะครับ สรุปไม่ต้องครับ เราไปทำที่เอเย่นเนี่ยเขาบอกว่า เฮ้ย ไม่ต้อง ไม่ต้องเพราะเขาทำประกันอะไรของเขาไม่รู้อะ ทำให้แล้วเราไม่ต้องเปลี่ยนฟิล์ม ฟิล์มของเรามัน 60%อะนะ เพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้ นี่ก็คือภาพรวมของการเข้าออกไทยมาเลเข้าออกมาเลสิงคโปร์
มาเลสิงคโปร์
สิงคโปร์มาเลแล้วก็
มาเลกลับมาไทย
มาเลไทยแลนด์นะครับ แค่นี้เองครับ ไม่ยุ่งยากเตรียมเอกสารให้พร้อม ก็เพียงพอแล้วนะครับ สรุปนะครับในการไปเที่ยวมาเลเซียจากเหนือสุดไปใต้สุดครั้งนี้เนี่ยเราเติมน้ำมันไปทั้งสิ้น 523 ริงกิตนะครับ แปลงเป็นเงินไทยก็คือ 4,236 บาทโดยประมาณนะครับ ค่าทางด่วนของมาเลเซียที่เราจ่ายไปทั้งสิ้นเนี่ยรวมแล้ว 181.6 ริงกิต แปลงเป็นเงินไทยประมาณ 1,470 บาทนะครับ แล้วก็ค่าโรงแรมที่เราจองผ่าน Agoda นอนทั้งสิ้น 5 คืนเนี่ยนะครับ ก็รวมทั้งสิ้น 7,608 บาทนะครับ นี่ก็คือรายละเอียดในการเดินทางไปเที่ยวมาเลเซียและก็สิงคโปร์นะครับ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดนะครับที่เราได้ขับรถจากหาดใหญ่ไปกัวลาลัมเปอร์ ไปยะโฮบารู ข้ามไปสิงคโปร์แล้วก็กลับมาที่อีโป แล้วก็กลับมาที่หาดใหญ่นะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ ข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ไหม ถ้าเป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ในช่องเราด้วยนะครับ และอยากให้เราทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ